สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ
สวัสดีค่ะ
แม่เฮ็ดอิหยังกิน
แม่แกงฟักทอง
บ่
ตอนเที่ยง
ว่า มันสิเฮ็ดของหวาน
บ่ครับ
นึกว่าจะบวช
บวชจะเป็นวันที่8ตอนเช้าตอนเช้าจะบวชให้
ที่ 8 ตอนเช้า โอ้พี่น้องบักอื้อได้มาแต่ไสแม่
มา
ตลาด
แม่ไปตลาดกับเมื่อวานเนี่ยเจ้าภาพทางใดก็
ทางใด
เมื่อวานนี่เจ้าภาพเพิ่นมาเพิ่นก็เลยซื้อมานำแล้วก็กับของอีแม่เพิ่น
มื้อเช้าเฮ็ดหยังกินซุปบักเขือบ่
เมื่อเช้านี้ซุปบะเขือผัดผักแล้วก็น้ำพริกตาแดงค่ะ
ดอกกระเจียวจั่งใดดอกกระเจียวเรา
ดอกกระเจียวยังอยู่แม่ใหญ่ว่าอันเอาไว้เด้อแม่ใหญ่สิซุปว่าซั่น
โอ้เพิ่นสิซุป
ซุปให้แม่ใหญ่กินแน่ว่าซั่น
ยายสวย ซุปให้เลากินโลดเลาเป็นผู้ปอกมื้อวานนี้ ปอกเองเลยเดะ
แม่สิซุปว่าซั่นว่า
นี่ล่ะพี่น้องตื่นเช้ามาก็เฮ็ดนี่ล่ะแนวกินคือเก่า
แต่ตีห้า
แต่ตี 5พู้น
แต่ตีห้า
แต่ละมื้อฮอดจักโมงบัดนี้
ฮอด3 ทุ่ม
ฮอด3 ทุ่มพี่น้อง มื้อคืนหิวข้าวซ้อมดึกมื้อคืนนี้ ว่าสิมาซอกเบิ่งแนวกิน
บ่มีจำ
บ่มีจ้อยแม่รัฐก็บ่อยู่โอ๊ยไปนอนแล้วบ่วะก็เลยเบิ่งเวลาโอ้บัดใดแท้มันดึกแล้วเนาะว่ามันดึกแล้วแม่ไปนอนแล้วล่ะบัดนี้ซั้นเนาะ <laughs> ป๊าดเป็นตาแซ่บ
จังว่าให้
เฮ็ดสังขยาเนาะแม่เนาะ
แม่น สังขยาต้องเอาหน่วยหน่อยกันนี่จังหน่อย
แต่เก่า แม่นบ่
ว่าไงคะถุงดำยังบ่ล่ะลูกเออเบิ่ง
แต่เก่าเฮ็ดสังขยานี่แหล้วแซ่บบัดนี้เราก็สิมาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นน้อยน้อยบ่บัดนี้
จ้ะ
ปอกเปลือกอั่นออกก่อน
ปอกเปลือก
ซุปก็แซ่บเดะบักอึนี่บักอึน้อยแหม
บักอื้อ หน่วยน้อยเอามาต้มซุปแซ่บ
ส่ำกำปั้นนี่ แม่น ผมเคย
แม่ให ญ่เฒ่าสวยเคยซุปให้กินแซ่บ
ผมนี่แหล้วซุปให้แม่กินแต่อยู่บ้านน่ะแต่ว่ามันหน่วยส่ำกำปั้นนี่นะ
แม่นเอามาต้มซุปใส่น้ำปลาแดกโอ้แซ่บ
หน่วยน้อยอ่อนอ่อนโอ๊ยแซ่บคือกันแหล้ว
แต่กี้บ่มีทุกข์คักหลายแม่ใหญ่สวยแม่ใหญ่แตนแล้วออมบักอื้อใส่น้ำปลาแดกใส่ผักอีตูก็แซ่บ
ครับ อ่อมบักอึก็แซ่บ
แม่นบ่หาตั้งแต่ปูแต่ปลาแต่หมูแต่อันนี้
แม่น มีแต่อันนี้ก็แซ่บ
แม่น
ผมก็เฮ็ดกินแต่กี้
ซุมื้อนี่ติโอ๊ยคันว่าติคันเฮ็ดโอ๊ย
บ่มีไผรู้ดอกติเด็กน้อยบ่เคยกินดอกบางคนสมัยซุมื้อใหม่ใหม่
เด็กน้อยซุมื้อนี้กินผักบ่เป็น
แม่นครับ ซุป บัดนี้ซุปแล้วแล้ว อั่น ต้มไข่แหม ต้มไข่แล้วก็ปอกเอาแต่ไข่ขาวแหม
บ่ ทันได้เคยกินตั้งแต่อั่นป่นไข่นี่แหละ
ป่นไข่ก็แซ่บเดะแม่
บ่ทันได้เคยกินแต่ป่นไข่
ก้อย เคยกินบ่ก้อยไข่น่ะ นั่นล่ะ เฮ็ดคือกันกับก้อยไข่มดแดงนี่ล่ะ แต่ว่าเราเอามาเฮ็ดเป็นตอนน้อยน้อยแหมไข่ต้มแหม
อืม อืมอืมอืม
เราต้ม ต้มแล้วแล้ว ก็เอามา ก็มาคนเอาก็บ่ได้ตำเอาเดะ <laughs> คนเอานี่ล่ะ
บ่ทันได้เคยกินแต่ป่นไข่นี่ล่ะเขาเจ้าว่าป่นไข่ก็แซ่บนี่ล่ะบ่ทันได้เคยกิน
แซ่บ ผมก็เฮ็ดกินคือกันแต่กี้ <laughs> ผมกินเบิดซุอย่างซุแนว แต่กี้ก็ซุปบักเขือแหล้วใส่ใบผักแป้นมันแซ่บเนาะแม่เนาะ ใบผักแป้น
จักผักแป้นนี่แม่บ่ทันได้เคยกินแต่ว่าใส่อั่นผักอีตู่
บ่ซุปบักเขือแหม
อืม
ซุปบักเขือนี่ต้องใส่ใบผักแป้นเดะ ลองเบิ่งเด้อ ถ้าบ่เชื่อผม
อืมเดี๋ยวสิลองเฮ็ด ลองเฮ็ดเบิ่ง
ซุปบักเขือนี่ขาดบ่ได้คือผักแป้นนี่ล่ะ
แต่ว่าทางบ้านพ่อโก้เพิ่นผันนั่น บ่ต้มเด้ทางเขมร
ตำเลย
บ่เขาเจ้าเอาบักเขือไปเผา
โอ้ เผาเอา แม่นอยู่
มันสิหอมแต่มันแฮ่งดำเท่านั้นล่ะ
แต่เก่าผมเฮ็ดนี่ผมสิใส่แต่ใบผักแป้นนี่ล่ะ ผัก ใส่แทนผักหอมแหม
มันแฮ่งสิดำ
มันก็สิแซ่บไปอีกแบบหนึ่งหั้นนะแม่ ลองเบิ่งคันบ่เชื่อผม ลองทำดู ลองเฮ็ดกินซะเจ้าของซะก่อนก็ได้
แม่น
เออ เฮ็ดกินแล้วแล้ว เออ คันว่ามันแซ่บก็เฮ็ดให้เนาะ เฮ็ดให้ลูกกินนะ
แต่ว่าตกมาปีนี้นั่นเด็กน้อยกินซุปบักเขือบ่เป็น
แม่นบ่
ก่อนสิซุปนี่ว่ามีแต่หมอลำเข้ามายามอันยามมื้อเช้าหมอลำเขาเจ้าสิเข้ามาซ้อมก็เลยซุปบักเขือลัดทางไว้
เขากินบ่เป็นอีหลีนะ
มีกินเป็นอยู่ไอ้จ๊อบ ครูจ๊อบเลา
อืม เขาอยู่โดนซุมนี้เขาอยู่โดน
อืม
<laughs> ซุมใดอยู่โดนกินเป็นเบิดติ
ซุปบักเขือลัดทางหมอลำไว้กันนะมื้อนี้ว่าซั่นดอก
โอ้ มื้อนี้เย็นอยู่ มื้อวานฝนตก
<laughs>
<laughs> เป็นสิเย็นเย็นอยู่เนาะ
แต่ว่ามื้อนี้ก็สิ ได้เคลียร์พื้นที่เคลียร์หยังไว้
มื้ออื่นเราก็ห่อข้าวต้ม
มื้ออื่นห่อข้าวต้มมื้อแลงแม่ละก็สิไปเล่าพี่น้องมาห่อข้าวต้ม
อืม โอ้ แตกซัวๆมื้ออื่นเนาะ
ทำเอาบุญแล้วมื้ออื่นนี่
ซุปบักเขือใส่ผักแป้นนี่ล่ะมันแซ่บ
บักอืองามงามบักฟักทอง
งามอีหลี เฮ็ดบวดใส่น้ำกะทินี่แซ่บคือกันเดะนี่
อืม
ฝานฝานแล้วไปแช่น้ำปูนซะก่อนเนาะ แต่เก่าแม่นบ่
แม่นครับ
แช่น้ำปูนขาว ปูนเคี่ยวหมากผู้เฒ่า แต่กี้เฮ็ดดีดีเดะอยู่บ้าน นึ่งก็ได้นึ่งแล้วแล้วเอาน้ำตาลมาโรย
อันหัวหน้าเด้อเลาเฮ็ดอันนั่นดีเฮ็ดแซ่บ ฟักทองสังขยา
อืมสังขยาก็แซ่บ แต่ว่ามันก็หลายขั้นตอนเนาะ
แม่น
อยู่บ้านแต่เก่านึ่งเอาแหล้ว นึ่งกินกับ อั่น ป่นกับหยังก็แซ่บเดะแม่ บักอึนี่
นึ่งเทออกแล้วก็น้ำตาลโรยก็แซ่บ
แม่น น้ำตาลโรยแล้วก็ขูดบักพร้าวใส่หน้าจักหน่อย
อืม
<laughs> ขูดบักพร้าวใส่จักหน่อยให้มันแซ่บแซ่บอะเนาะ
เด็กน้อยซุมื้อนี้กินบ่เป็นแล้วคันเฮ็ดจั่งซั้น
เขา ใหญ่มา
เอามันพัฒนาแล้วเนาะ
มันใหญ่มาจั่งซั้นแหม มันติดเทคโนโลยี บางคนก็เกิดมาก็กินข้าวกล่องโลดจั่งซี้แหม
แม่น
มันก็เลย กินเป็นตั้งแต่กะเพรา
เอาเด็กน้อยซุมื้อนี้รู้อันเกิดมื้อวานนี่รู้จักฮอดแก๊บ
นั่นแหล้ว สั่ง Grab
<laughs> สั่งแก๊บเพิ่นว่า
ผมเฮ็ดบ่เป็นเดะ หลานผมเฮ็ดเป็นหมด
อ้าว ตั้งแต่อันที่อันโพสต์อิหยังอันที่อันบอกเขาเจ้ามากินข้าวกินน้ำนี่ต้องได้ให้ผู้มาบอก
บ่
เฮ็ดจั่งซี้เด้อแม่แม่เฮ็ดจั่งซี้เด้อ พิมพ์บ่เป็นคือมันมีหม้องมันมีรูปไมค์นะเขาบอกว่าเจ้ากดเข้าไปหม้องนี้แล้วเจ้าก็เว้าเลยว่าซั่น
สั่งการด้วยเสียง สั่งงานด้วยเสียง
อืม แล้วเจ้าก็เว้าเลยว่าซั่น
มันก็สิพิมพ์เป็นตัวอักษรให้เรา
แม่นมันก็สิเป็นพิมพ์เป็นตัวหนังสือของยองแยงๆออกมาว่าซั่น
เด็กน้อยสมัยซุมื้อนี้รู้จักตั้งแต่กะเพราหมูกรอบพู้นแหล้ว
<laughs>
<laughs> อีหลีนั่นแหล้ว ลองเบิ่งหั้นแหล้ว
ชาบอกชาบูพู้นแหล้ว
แม่นครับ มันบ่รู้จักเดะอ่อมบักอึ มันบ่เคยกินเดะอ่อมบักอึ
เอา
อ่อม
เกิดได้ใหญ่มาจนว่า44 45ข้อยบ่ทันได้กิน ทันได้เอาเข้าปากจักเที่ยก็แม่นชาบูกับชาบูชินี่ล่ะ
แม่นบ่
อีหลี
กินตั้งแต่หมูกระทะติ
อันหมูกระทะนั่นกันอัน ให้เว้าซื่อๆซะมันเป็นของแถลงแหม
กินบ่แล้วคาบข้าว
บ่แล้วคาบข้าวหยังบ่หยังก็ โอ๊ยมันก็ส่ำต้มหมูใส่ผักซื่อๆเนาะให้เว้าซะ
<laughs>
อืม
แซ่บบ่
อันชาบูซอกชาบูชินี่อั่น บ่เคยเอาใส่ปากจักเที่ย
ลวกหมูใส่ผักเฮ็ดแจ่วกินก็ได้ติ <laughs>
อืม สิว่าบ้านนอกก็บ้านนอกอีหลี
เอ้า เรา บ่เคยกินเนาะ สิว่าจั่งใดครับ สมัยซุมื้อนี้ฮ้วย ว่าแต่เกิดได้ มีฮอดเบาะเด็กพู้นเดะ เบาะเสริมเด็กนั่นอยู่ในอั่น
ซูซอกซูชิชาบอกชาบูนี่โอ๊ย ได้เห็นตั้งแต่เขาเจ้าโซกัน ว่าไปกินอันนั้นนี่โอ้มันเป็นจั่งใดน้อ บ่รู้จักอีหลี เพราะว่าบ่ไปไส
พี่เดะผมเรียนมัธยมพู้นเดะ ผมจั่งได้กินชาบูกินนั่น แต่กี้นี่ โอ๊ย อยู่แต่ไร่แต่นาแหล้วแม่
เคยคิดอยากกินอยู่เขาเอิ้นอิหยังล่ะที่มันไหลนำสายพานไหลลือๆๆๆๆมานั่นน่ะเห็นในโทรศัพท์ดอก
เออ ไหลหลายหลายติ <laughs>
เออ
แต่กี้ผมล่ะกิน ผมล่ะอยู่แต่ไร่แต่นาเนาะ เลิกเรียนมานี่ก็นึ่งข้าวไว้นึ่งแล้วส่ายข้าวแล้วขับรถไถรับจ้างเดะ รถไถใหญ่เรานี่ ไถไร่พู้นแหล้วฮอดตีสองตีสาม
<chuckles>
ก็โตนรถไถลงมาอาบน้ำนอนยามมื้อเช้าตื่น6 โมงไปโรงเรียนก็อยู่จั่งซั้นล่ะ เอามา ห่าลางมื้อก็ไปซ้อมกีฬานำเขาเตะบอลเตะหยัง
เออคันว่าหมกปลาลูกคอกหมกปลาซิวนี่ข้อยได้กินดู๋
โอ๊ยหมกปลาลูกคอกมันก็สุดยอดแล้วเนาะ
หมกปลาลูกคอกหมกปลาซิวนี่ข้อยได้กินดู๋โพด
มันก็สุดอยู่หั้นล่ะแม่เอ้ย
อืม
ใส่ผักอีตู่เนาะ หยอดน้ำปลาแดกใส่จักหน่อยติ
หมาหลอกหมาล่านี่มันคืออิหยังซั้นเดะข้อยเห็นตั้งแต่ชื่อติดอยู่
โอ๊ย
<laughs> ขี่รถกายเห็นตั้งแต่อันหมาล่าเอ้ามันคืออิหยังหมาล่า โอ้ว่าซั้น
กินอันเดียวกันล่ะกับผักกะแยง กินคือกันเลยหม่าล่าเพิ่น หม่าล่ามันเป็นภาษาจีน
โอ้
มันเป็นคำ มาจากคำว่าเผ็ดร้อนไหมหม่าล่าบ่แม่นหมาล่าเดะครับ
นั่นล่ะ
หม่าล่าแปลว่า มันเป็นอาหารที่มีรสชาติเผ็ดร้อนนะ ให้ความรู้สึกเผ็ดร้อน นี่แหละพี่น้องก็อยู่จั่งซี้ล่ะครับแบบบ้านบ้าน เด็กน้อยห่าลางคนก็กินเป็นห่าลางคนกินบ่เป็นก็สั่ง
แม่น
Grab มากินเอา
ยามมื้อแลงนี่ ย่างมาถามเราบึมบั่มบึมบั่ม แม่ มื้อนี้ได้หยังกิน
อืม
แม่วันนี้ทำอะไรกิน คันข้อยสิว่าข้อยสิป่นปลาสิซุบบักเขือจั่งซี้เขาก็เบะปากใส่
แกงหัวโลดติ
แกว่งหัวโลดปิดประตูตั้ม
มันต้องอยู่ให้ได้เดะมา
โอ้ ย
เจ้าสิเป็นหมอลำเจ้าสิมา
แม่วันนี้ทำอะไรกินเหรอวันนี้แม่ทำแกงอ่อมพะนะข้อยเห็นแต่ประตูข้อยดังตั้ม
เลือก
<laughs> ไปแล้วว่าซั่น
สิมาเลือกกินบ่ได้เดะนะแม่
อืม
อยู่กับคนส่วนหมู่มากนะครับ ไปไปซ้อมก่อนบัดนี้
จ้า มื้อแลงจั่งพ้อกันบ่แม่นมื้อแลงจั่ง
มื้อแลง จักเที่ยง
เนี่ย เที่ยงๆบ่ายๆนี่
เช้าหลายก็บ่ทันอยากข้าวเที่ยงก็ได้
<laughs>
พู้นล่ะสวยจักหน่อยพู้นล่ะคิดว่า
จ้า บ๊ายบาย
บ๊ายครับ